เนี่ยแกะไปเป็นน้ำมนต์กันละขวดเลยนะ
ขึ้นเลยครับยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมาย
กน้ำรอเลยจ้ายกน้ำรอ
ขณะนี้นะครับหลวงตาได้ผ่าน สาธารณสุขเก่านะครับ โรงพยาบาลน่านไปครับจะใช้เส้นทางวรวิชัยทั้งเส้นนะครับแล้วเลี้ยวซ้าย ถนนมหายศนะครับ ขอบคุณเทศกิจด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหอบจน่านด้วยนะครับของเทศกิจด้วยนะครับ
ครับผม หมวกเอาออกครับหมวก
พ่อสวัสดีครับ
ยกเลยครับยกประเคนให้ท่านเลย
หันแล้ว
ยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมา น้ำที่จะประเคนท่านยกไว้เลยนะครับ
อยู่ใกล้มาดิใกล้ สายช้างเผือกหน้า ฮะมาไม่ไปแยกช้างเผือกเลี้ยวซ้าย
ไม่โดนดีไทยเลี้ยวซ้ายหรือว่าไหน
ถูกต้องลูกกีไทยเลี้ยวซ้ายไปเส้นหลักเส้นหลักเมื่อกี้เขาไปอยู่ละลอง
เส้นหลัก
เส้นหลัก
ไปเส้นหลักครับลูกพี่
โอเค
เส้นหลักเส้นหลัก
เลี้ยวซ้ายมามหายศเลี้ยวซ้ายมหายศ นะครับเส้นทางนะครับไปถึงแยกโรตีไทยเลี้ยวซ้ายมามหายศนะครับ เมื่อกี้ลองเขาบอกแล้ว ลองเกงศักดิ์ นู่
ยกน้ำเลยครับคุณพี่ ต้องก้มนะครับยกน้ำ ไม่จะจับจะจับได้ไหม
ไม่เราเอาไว้ทำน้ำมนต์ ไว้เป็นน้ำมนต์ให้ผูกต่อหลวงพ่อข้อหัว
หมวก
<laughs>
ยกขึ้นครับยกขึ้นถวายครับยกขึ้นถวายครับ
คนบอกแล้วร้อง
จับไว้ครับจับไว้
ผู้การบอกกับตามแผนไปถามเส้นทางเปลี่ยนไปคุยนะ คนจะไปเส้นลักไง คนจะไปเส้นลักมันก็
อันนี้ยกได้ยกครับ อันนี้ยกมาได้จับไว้ครับตั้งไว้จับยกมาได้จับไว้ถวายเพิ่น ครับ สาธุครับสาธุสาธุ สาธุครับสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
จะจับขาหลวงตานะครับยกน้ำเลยลูก
สวัสดีครับ
เดินพุทธนะ
สาธุครับสาธุ
มาเลย
แต่แรกเลยกะ
<laughs> มาครับพระบุหารามนี่
เดี๋ยวขอท้ายผมขอท้ายผมพุ่มมือก่อน
สาธุนั่งตัวตรงๆนะครับ
ฮะเอาละ
ตำรวจ
ไม่ต้องจับหลวงตาครับเดี๋ยวท่านล้มนะครับไม่ต้องจับ
ผู้บัญชาการสั่ง
อ๋อพูดแล้วมันติดกะ แยกตรงไปมาก่อน นะครับเปลี่ยนเส้นทางนะครับท่านที่ชมอยู่นะครับ ใช้เส้นทางถึงสนามบินเส้นตรงนะครับวรวิชัยทั้งเส้นนะครับ นะครับ นะครับเส้นตรงทั้งเส้นนะครับนโนตรงอุพาใช่ไหม ตรงไปใช่ไหม ตรงไปสนามบินเลยนะ
เอาเด็กมาเด็กมาหลวงตาเมตตาเด็กเอาเด็กมา เอาเด็กมาลูกมาสาธุครับโอ้เติบโตมาเป็นเด็กดีนะโอ้หน้าตายิ้มทุกคนเลยน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักโอ้สาธุ สาธุ นั่งตัวต้องอย่าจับหลวงตานะครับอย่าจับหลวงตา สาธุแม่สาธุ
ใช่ฮะ นะครับหลวงตามาถึงพี่น้องบ้าน สถารถ
น้ำรอเลยจ้าถอดหมวกด้วยแม่
คนงามทั้งหลายสาวระวงกันแม่น
ถอดหมวกด้วยจ้ายกน้ำขึ้น เดี๋ยวท่านล้มครับเดี๋ยวท่านล้ม
ห้ามนะครับเนอะบัดนี้ไปกลับขาเปิ้นนะครับเปิ้นจะเต้านะครับเนอะ
เดี๋ยวจับไว้แล้วล้มเราจะเรื่องใหญ่ <laughs> อันตรายจับน้ำไว้เลยครับแม่สาธุบุญนะครับได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับ อันนี้ซ้อนกันเลยก็ได้นะลูกยกจะได้ถวายพร้อมกันอันไหนยกไม่ได้ จับไปเฉยๆโอเคนั่งตรงๆนะลูก จ้าสาธุบุญนะครับได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับ
แล้ว
รถอยู่ไหนรถอยู่นู่นเด้อโอ้ไปดูผมไม่เดินแล้วได้จับถ้ายกได้ยกเลยถ้ายกไม่ได้จับไว้ก่อนที่ถวายไหมลูก
ตอนนี้
แม่
นะครับหลวงตาใกล้ถึง
ถ้าไม่ทันก็จับให้ยายด้วย
วงเวียนสนามบินแล้วนะครับ
จับต่อกันเลยจ้าจับต่อกันเลยยกต่อสองก่อนอีกคนนึงจับต้นการจับก่อนต้นการ
สวัสดีครับ
จ้าสาธุครับสาธุ ประมาณนั้นครับนั่งตัวตรงๆนะครับอนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านทุกคนครับหลวงตาก็ให้แล้วแกะเป็นน้ำมงคลได้ขวดสองขวดนะครับให้ลูกให้หลานนะ
นะครับน้ำที่หลวงตาได้เคาะแล้วนะครับเป็นน้ำมนต์ใช่ไหมท่านฮะ
ครับ
เอาเป็นน้ำมนต์
เก็บเป็นน้ำมงคลครับ
น้ำมงคลนะ
บางทีญาติโยมก็อยากจะได้ให้หลวงตาเป่าให้แต่ท่านไม่ มีวิชาอาคมท่านมาสายธรรม
ครับผม
ท่านจะเมตตาอย่างเดียวครับ
ครับ
พอท่านเคาะให้ก็ไม้เนี่ยก็เป็นไม้ที่มงคลกระแสจิตให้
เฮ้นะ ครับผม ตอนนี้จะถึงสนามแยกวงเวียนสนามบินนะครับท่านจะพักข้างหน้านะครับที่ตี้ดีเซลนะครับ